อยู่อัพไก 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 โอ้ อะไรนะ อะไร จำ อ๋อจริงๆมันต้องใช้เมาส์ เอา โอ้ยโจ้เว้ย เล่นจนจะเบื่อแล้วเนี่ยเล่นไปตั้งนาน เดี๋ยวเถอะ ทีนี้มาเต้นนะไอ้สับปะรด นี่อะไร อะไรจะเอามาไหน จะไม่เอา หนูว่าถ้าหนูเหยียบเบสก็น่าจะได้อันเนี้ย โอ้
Bank.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้มันจะได้ตามมาเนี่ย อันนี้คือถ่ายไปแล้ว ก็ง่ายมาก คือง่ายมาก
ก็ง่ายมาก ง่ายมาก
นี่แล้วก็จะเป็นประตูเข้ามาก็อะไรเนี่ย
นี่แล้วก็จะเป็น
โอ้ยคนนี้เป็นโอ้ยโอ้ยอย่านะอย่าอย่าดูข่าวนะ
โอ้ยโอ้ยอย่านะอย่า
อย่าดูข่าว โอ้ยนี่ก็ ถ้าถ้าเป็นเบสอีกนี่คือหัวร้อนกว่านี้อีก เพราะไอ้ คนไหนเนี่ย คนนั้นน่ะ
นั่นน่ะ
คนเนี้ยที่แกล้งหนูอ่ะ
คนนี้ที่แกล้ง
มันจะเกะมันจะ
จะ
หรือว่า โอ้ยนี่ก็ดูจังเลยข่าวเนี่ย คนนี้ต้องได้ ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
กุญแจอันไหน
No.
อยู่ไหนอะ อยู่นี่มาแล้ว ออกมาไล่ล่าคุณแล้ว สี สีฟ้า เฮ้ย กดได้กี่อัน ได้หนึ่งอัน อะไร นี่สีฟ้า เอ้า
Bank. Yes.
อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ไหวไม่ไหวเรื่อง
Yes.
ไอ้เจ้ามันอยู่มันจะแปลงยี่สิบผมนั่นเนี่ย ผมนะ นะ จะไม่ข้าวหนูไหม
อย่าไปกินก้าวร้าว
ทำไมทำไมข้าวหนูพูดได้ไหม พูดได้ไหมเนี่ย โอ้ปืนแหลกมั้ง ก็เหมือนนะ แต่มือนี่ไม่มีเหมือนแม็ก
ก็เหมือนนะ แต่มือนี่ไม่มี
วาร์ปก่อน เอาไม่ต้องวาร์ปนี่ อยู่เอาไกล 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 What is it? What is it? Is it? เนี่ย ลองดูถั่วเขานะ ขยายไม่ได้ เห็นภาษาเขาไหมนี่ เนี่ยเห็นไหม โอ๊ย เอ้า ไป มาเล่นไฟได้น้อยเฉยเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ๊ย เอ้าเอ้าโอ๊ย ขี้เกียจร้องเพลง เหยียดแดงเหยียดแดงโอ้นี่
แดงแดง
เอาเอา เอา ด่านนี้น่าจะแอบง่าย
ตอนนี้น่าจะแอบง่าย
จะเป็นหมานะไม่เอา เป็นผู้ที่เอาเป็นผู้เล่นดีกว่าเป็นหมาแล้วมันยาก คนเขาหนีเก่ง อะไรมาเนี่ย ไหนอะ
นี่
อ๋อเนี่ยโอ้เป็นไฟโอ้เนี่ยอะไรเนี่ย
ของทอด
โอ้โหโห กินนะเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย เราไม่ชอบกินผัก เอา เอาอะไรเนี่ยเออ
ผักที่ไหนนะออริกาโน่ไง
เอา เกมบัก ทำไม จะก็ขี้ขี้เนี่ย
มันคือออริกาโน่มันไม่ใช่ผัก
หนึ่งไงมาแล้ว มาออกมาออก กระโดดได้ไหมไม่ได้ เพื่อนเนี่ยทำไมเขาวิ่งไวเนี่ย สามสองหนึ่ง สิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า
ใช่
สี่ สาม สอง
เพื่อนเรียกมากูวิ่งไป
หนึ่ง มาแล้ว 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 อืม อ้า ว ได้ไหม ได้ สองสองหนึ่งเร็วเร็ว เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม หนึ่งสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าห้าห้า สองหนึ่ง ไปเร็ว ไปเร็ว คนนี้เขาน่าจะปิด และนี่หน้าที่แท้จริงของเขา ไม่กี้มันไม่ได้บอกว่าโชคดีนะ หมาก็เก็บได้
ไม่พี่มันไม่ได้บอกว่าโชคดีนะ หมาก็เก็บได้
ยอมแพ้ ยืนอยู่นิ่งเลย ชนะไป
นี่ไง
ยอมแพ้แล้ว เอาเอา เอาเข้าไปตัวเองเลย เอาทางตันเนี่ยเอา
เอาไปตัวเองเลย ทางการเรียกเขา
อืม โอ้
ทำไมมันเป็นเด็กที่แบบนี้
มาทำไม
อายเขาทำไมแบบนี้
ได้ ไปไว้เร็ว โอ้โหแล้วนะ ไปไว้แล้ว เนี่ยมันวิ่งไปโอ้ยไอ้เนี่ยคือเกลี้ยง เดี๋ยวไหนอะไหน นี่ไงเจอแล้วโอ้ยเยอะ
ไงเจอละโอ้ยเยอะ
สามสองหนึ่ง
สอง
ไม่ไหวแล้ว
Yes.
รีบ
ไม่ไหวแล้ว รีบ
อย่าเอาปืนฉีดน้ำ จะใกล้แล้วเนี่ยสงกรานต์เนี่ย อย่าอย่าอย่าหยิบ
เดี๋ยว
กดเดวิด กด
จะไปแล้วเนี่ย
นี่
เนี่ย
อ่ะเอ๊ะจังกันอย่า แอบแอบก็ไม่ได้แต่มันไม่ให้นกก็โดนอ่ะกดแล้วนะ อืมตังเยอะ
แล้วก็ไม่ได้เกมมันไม่ให้นกก็โดนอ่ะกดแล้วนะ
ไอ้ มีทอมด้วย
มีทองด้วย
Yes.
ไอ้ คิดไม่ได้ ยอมแพ้
Bank.
ตามใจ ตามใจตัวเองเลย ถ้าอยากจะไปทำอะไรอ่ะ
กิน
เป็นหมอ
Bank.
นี่ไง นี่มันเก่งอ่ะมันเก่งแล้วก็มีปืนฉีดน้ำปืนตรงกลางเนี่ย
นี่ไง นี่มันเก่งอ่ะมันเก่งจะบอกมีปืนฉีดนะปืนตรงกลางเนี่ย
แล้วไอ้เนี่ยเห็นได้ไงอ่ะ
แล้วไอ้เนี่ย
เฮ้ย
เห็นได้ไงอ่ะ
ออกไปได้ไหม
No.
นู
ออกไปได้ไหม
อ่ามีคนเอาด่านนี้ ง่ายแน่นอน เอ้า เออ แตงโม แตงโม
I can't let anyone find out what's happened here.
ไอ้เสียงเป็นแบบนี้เหรอ มาเร็ว แจะอะไรเนี่ย
Yes.
โอ้ สีแดง อืม เอ้า
No.
ยังจะรอไว้ตรงนี้อีก มาละ โอ้ หายเพื่อน นั่นไงมาแล้วเดี๋ยววิ่งตาม
Yes.
อันนี้อะไรเนี่ยกุญแจเขา ตรงนี้มีกับดักด้วย
ออกมากินมากินหมดหมายยัง
นี่ทางออกสีดำ
Yes.
สีดำกับนี้ด้วย
Ban.
อย่าวิ่งเลยหมู
Uh.
ไวไฟก็ไม่ดี ไม่ทางนี้ ได้ จะเอ๋แน่ เอ๊ะ เขาโมโหแล้วเขาโมโหแล้ว
Uh.
ใครควง
Yes.
อ้า อ้า
Ban.
เร็ว อ้า อ้า มันเต็มแล้ว เพื่อน ยังตามมาอยู่เลย โอ๊ย อ้าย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  อ้ายอ้าย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไป เออ